เป็นรสชาติสับปะรดแล้วก็เป็นรสชาติของส้มสีม่วงนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ ของวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ
ต่างๆบนดอย
เช้าวันเสาร์นะครับ ตรงกับเช้าวันเสาร์นะตีสี่นะครับตีสามตีสี่นะครับออกผลนะใครตื่นช่วงนั้นก็มาลุ้นได้นะครับ ใครยังไม่ตื่นยังไม่อะไรก็มาลุ้นตอนเช้าๆเอานะครับ ประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ ใครชอบค่อยนำไปใช้ ใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะ
ไม่อยากจะให้สวย
เอาจดไปครับจดไป
เข้าสู่ร่างกายไม่ได้แปลว่าดื่มแล้วจะไม่สวยแต่ว่าดื่มแล้วจะสวยมากเพราะว่ามันมีวิตามินที่เพียงพอต่อร่างกายต้องการนะคะแล้วเวลาชงแนะนำให้ชงกับน้ำอุณหภูมิห้องเพราะว่าตัวนี้เรามีธัญญาหารไปดีมากจากเรื่องของที่ดูแลเรื่องของระบบย่อยด้วยและถ้าอยากจะให้ชื่นใจก็ค่อยเติมน้ำแข็งแล้วก็ดื่มรวดเดียวให้หมดเลยค่อยเติมห้าสิบจะได้ผล
ใช่นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมครับเราเสริมวิตามินซีแล้วนะฮะและเรายังมาเติมคอลลาเจนจากตัวของพรีมาคอลลาเจนในเซตนี้เราแถมให้ไปถึงสามกระสอบก็คือหกสิบซองด้วยกันนะฮะในสามกระสอบนี้นะฮะจะมีหกสิบซองเล็กนะครับซึ่งหกซองเล็กเนี่ยคุณจะได้คอลลาเจนไปถึงหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมเลยของคอลลาเจนที่ผสมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนไทป์ทูรวมถึงผงลูกอ่อนจากปลากรามและยังมีสารสกัดจากงาดำเพื่อบำรุงเรื่องของเส้นผมอีกด้วยช่วยดูแลในเรื่องของกระดูกข้อต่อผิวพรรณนะครับของใบหน้าของเราใครที่แต่งหน้าไม่ติดตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังให้กับใบหน้าของคุณและไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของแป้งคุณได้พูดมาว่าเนี่ยคือคอลลาเจนในรูปแบบพรีเมียมเลยครับ ไม่คาวทานง่ายนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าหรือว่าทานมานานแล้วเคยไปผิดหวังกับแบรนด์ไหนมาก็ตามอยากจะให้มาลองเปิดใจนะฮะกับตัวของพรีมาคอลลาเจนทูเพราะว่าตัว
ครับโอเคครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับ
ทานง่ายมากๆและไม่มีกลิ่นคาวไม่
ครับเฮงๆครับ
กังวล